Good morning สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะกราฟถึงเป้าหมายตามที่โค้ชว่าใช่ไหม 2,660 ที่โค้ชบอกไว้เมื่อวันศุกร์นะคะ เป็นยังไงบ้าง ได้เก็บกับเลขกำไรกันหรือเปล่าคะอะถ้าค่ะแล้วก็กราฟไปถึงหกจริงๆ ใช่ไหมนี่ไง ไปถึงหกนี่ไง ใช่ไหม นี่นะคะ แล้วทีนี้หลายท่านบอกว่า เออ แล้วทีนี้กราฟมันจะไปไหนต่อ กราฟมันจะไปไหนต่อ ตอนนี้กราฟกำลังลงมา test อยู่นะคะ ราคาที่กราฟจะมา test ก็ประมาณ 2,644 2,640 แล้วก็ 2,638 นะคะ ก็คือจะมา test อยู่ประมาณโซนนี้นะจ๊ะ มา test โซนนี้ติ๊งติ๊งติ๊งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่กราฟ break นะ break เนาะ break channel ตรงนี้ไปนะคะ break channel ตรงนี้ไปก็ retest กลับมากราฟจะขึ้นต่อนะคะ จะขึ้นต่อไป take ที่ราคา 2,651ถึง55 เออ 651ถึง55นะคะ ที่กราฟจะขึ้นไป test นะคะ แล้วก็ตั้งลำแล้วก็ขึ้นต่ออะไรแบบนั้นเนาะเออตั้งลำขึ้นต่ออะไรแบบนั้น แต่ถ้ากราฟอยากจะมา test แบบล่างสุดเลยนะคะ ล่างสุดเลยนะคะ ล่างสุดเลยก็คือเราก็ต้องวัดกันนะ เราต้องวัดกันนะนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะวัดก่อนเนาะว่าเขาจะมา test ล่างสุดตรงไหนได้บ้าง ต้องมองให้ครอบคลุมสองมุมนะคะทุกคน มองมุมเดียวไม่ได้หรอก มองมุมเดียวก็แย่เลยนะคะ เราไม่มีโอกาสได้แก้ตัว แล้วก็มองไม่เห็นว่าถ้าไม่ไปทางนี้จะไปทางไหนได้บ้าง ก็คือถ้าเกิดว่ากราฟจะลงมาจริงจังนะคะเออจะลงมาจริงจังก็น่าจะมาถึงนี้เลยนะ30แต่ว่าถ้าเกิดว่ากราฟจะมา30ได้จริง ๆ กราฟจะต้องผ่านนี่เลยอะผ่าน37 40อะไรพวกนี้เลยนะคะ ถึงจะมาได้เนาะแต่ถ้าเขาไม่ผ่านแล้วเขายืนตัวแถวแถว45เออ48อะไรอย่างเงี้ย50อะไรแบบนี้ถ้าเขายืนตัวแถวเนี้ยค่ะ ก็ไม่ลงนะคะ ไม่ลงแสดงว่าเขาอยากจะขึ้นข้างบนค่ะ ขึ้นไปนู่นเลยนะคะ ขึ้นไปไกลเลยเหมือนกันนะคะ แล้วมาดู <coughs> จะขึ้นไปที่ไหนได้บ้างนะคะ ด้วยโครงสร้างนะคะ โครงสร้าง M5 ยังไม่จบ นะคะ ก็คือจะขึ้นไปนู่นเลย 2,694 ถึง 700 นะคะเออ2,694 ถึง 700 นะคะ M15 ยิ่งไปไกลนะคะยิ่งไปนู่นเลยนะ 700 เหมือนกันนะคะ หรือไกลกว่านั้น หรือไกลกว่านั้นนะคะ ก็ M30 ก็เหมือนเดิมค่ะนะคะ700กว่านู่นเลยนะคะ700กว่านู่นเลยนะคะ M30 H1 ก็เหมือนกันนะคะ H1 ก็ กราฟก็มีโอกาสไปถึง 2,700 กว่า 2,800 แล้วก็ 2,865 นู่นนะคะ ก็คือสำหรับ time frame ใหญ่ ๆ เขายังคงยืนยันในการเดินทางขาขึ้นนะคะ แต่ time เล็กๆอ่ะมันเป็นจังหวะฉวยนะจังหวะสอยที่แบบเฮ้ยย่อมารับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็สำหรับโค้ชก็คือยังคง follow buy เหมือนเดิมนะคะ ยังคง follow buy เหมือนเดิมนะคะก็ราคาที่ buy ได้ก็ตั้งแต่ 38 ขึ้นไปอะค่ะนะคะ 38 ขึ้นไป เพราะยังไงก็ยังมองว่ากราฟจะขึ้นนะคะสำหรับโค้ช follow buy เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น guideline ให้ประมาณนี้ แต่ว่าทุกการ guideline ก็มันอาจจะไม่ได้เป๊ะเสมอไปนะคะ แต่ว่าโค้ชก็วางหมากไว้ตามโครงสร้างมันก็ไปถึงจริง ๆนะคะ แล้วก็ไปเลยด้วยเห็นไหมทุกอย่างนะคะกราฟเดินทางมีเหตุผลนะคะ ถ้าเราหาเหตุผลของเขาเจอเราก็จะไม่พลาดโอกาสในการทำกำไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็เจอกัน1 ทุ่มตรงเหมือนเดิมเลยนะคะ ขอให้ทุกคนได้กำไรกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ